ขอเดชะ ขัตติยะองค์ภูมิพล โปรดดานดลพระราชทานนามา ราชภัฏ พร้อมใจศรัทธา
ค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครบรอบ เก้าสิบ ปีนะคะ ถ้าเปรียบเหมือนคนก็เป็นผู้สูงวัยผู้สง่างาม ทั้งเพียบพร้อมไปด้วยกำลังคนและกำลังทรัพยากรต่างๆนะคะ ที่มหาวิทยาลัยอื่นๆ โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยราชภัฏอื่นเนี่ยจะต้องอิจฉาพวกเรานะคะ ในอีก เก้าสิบ ปีข้างหน้าเนี่ยพวกเราก็จะต้องเดินไปด้วยกันนะคะ ไม่ว่าใครจะเกษียณไปก่อนหรือว่ายังไงก็ตาม แต่ขอให้มหาวิทยาลัยนะคะ ยังคงมีความก้าวหน้าแล้วก็เจริญรุ่งโรจน์ต่อไป ในส่วนของงานวิจัยเนี่ยต้องบอกเลยว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่เนี่ยนะคะ เราเพียบพร้อมไปด้วย หนึ่งก็คือเรามีทุนวิจัยนะคะที่พร้อมให้กับนักวิจัย ซึ่งราชภัฏอื่นๆเนี่ยยังจะต้องอิจฉาเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุนจากงบประมาณแผ่นดินที่เพิ่มขึ้นทุกปีจาก สิบสาม ล้านในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แล้วก็ สิบสี่ ล้านในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และในปีหน้าเราก็จะได้ถึง สิบห้า ล้านนะคะ รวมทั้งงบประมาณจากกองทุนวิจัยของเรา ซึ่งมี สิบ ล้านนะคะ ก็นับว่าเราไม่ได้น้อยหน้าไปกว่ามหาวิทยาลัยอื่นๆ นอกจากนี้เนี่ยเรายังมีอาจารย์ที่จบจากต่างประเทศนะคะ ในระดับปริญญาเอก และอาจารย์ในประเทศที่จบจากปริญญาเอกเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นจึงหมายความว่าเราจะมีกำลังคนที่มีมีนักวิจัยที่มีความสามารถเพิ่มมากขึ้นนะคะ ประการที่สามก็คือมหาวิทยาลัยยังสนับสนุนนะคะ ในส่วนของภาระงานนะคะ ที่สามารถทดแทนภาระงานสอนได้โดยใช้ภาระงานวิจัยนะคะ แล้วเรายังมีเวทีนะคะสำหรับนักวิจัยในการนำเสนอผลงานนะคะ โดยเฉพาะในปลายปีนี้ในวันที่ สองถึงสาม ธันวาคม เรามีการจัดประชุมระดับชาติและนานาชาติ นะคะ เพื่อรองรับเป็นเวทีให้กับนักวิจัยทั้งในประเทศและต่างประเทศ และเราก็ยังมีแหล่งตีพิมพ์ทั้งวารสารวิจัยของราชภัฏเชียงใหม่ที่อยู่บนฐานข้อมูล ที ซี ไอ นะคะ แล้วเรากำลังจะมี Inter Online International Journal อีกสองฉบับ ฉบับแรกที่จะออกมาก่อนเร็วๆนี้ก็คือ Online International Journal of Science กับอีกฉบับหนึ่งก็คือเมื่อในตอนปลายปีที่เราจัดขึ้นมานะคะ เราจะมี Online International Journal of Social Science นะคะ ก็ถือได้ว่าเรามีแหล่งตีพิมพ์ที่เพียบพร้อมสำหรับนักวิจัย นะคะ เพราะฉะนั้น เราสามารถที่จะคาดหวังได้เลยว่านะคะ โดยที่ไม่ต้องอวยพรนะคะ คาดหวังได้อย่างแน่นอนเลยว่างานวิจัยของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่จะก้าวไกลต่อไป แม้ว่าในอีก เก้าสิบ ปีข้างหน้า เราก็จะมีความโดดเด่นเพิ่มมากขึ้น
ง งามเอ่ยมหาวิทยาลัย ราชภัฏเชียงใหม่ แสนสี วิไลงามพร้อมฤไพรพราวตา
ฟ้าแดนรักว่างหนักหนา ทั้งพานาแนวป่าไพรนภาสดใส เรืองรอง
เมืองแม่